สมัยประถมผมเรียนในโรงเรียนทางเหนือของแมนเชสเตอร์ผมจำได้ว่าครึ่งหนึ่งของชั้นเรียนคือสีฟ้าส่วนอีกครึ่งคือสีแดงแน่นอนครอบครัวผมยืนฝั่งสีแดงพ่อกับแม่ผมคือยูไนเต็ดผมจึงกลายเป็นแฟนบอลของยูไนเต็ดแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวตั้งแต่อายุ 6-7 ขวบยูไนเต็ดคือส่วนหนึ่งในชีวิตผมเหมือนเช่นแฟนบอลทุกคนดังนั้นแล้วสิ่งที่ผมทำมันคือความฝันและกลั่นมาจากหัวใจไม่มีอะไรเลยที่เกี่ยวกับเงินทองหรือกำไรถ้าผมต้องการลงทุนในสิ่งที่ได้กำไรผมคงไปซื้อบริษัทด้านเคมีภัณฑ์ใหม่อีกสักแห่งไปแล้วแต่ผมเลือกยูไนเต็ดเพราะนี่คือความท้าทายเป็นงานที่ยากที่สุดในโลกเหตุผลสำคัญเพียงเรื่องเดียวที่ทำให้ผมมายืนตรงนี้นั่นคือผมปรารถนาจะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งยิ่งใหญ่ในแบบที่สโมสรแห่งนี้คู่ควรคุณจะบอกว่าผมลำเอียงก็ได้นะแต่ยูไนเต็ดคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นที่รู้จักในโลกใบนี้มากที่สุดฉะนั้นสโมสรแห่งนี้ก็ควรเล่นฟุตบอลได้เก่งที่สุดเช่นกันรอบรั้วปีศาจแดงเช้าวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์เริ่มต้นด้วยบางเสี้ยวส่วนจากบทสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการชิ้นแรกของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ในฐานะเจ้าของร่วมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นบางช่วงของวรรคตอนที่แทบไม่ต่างอะไรกับสุนทรพจน์ของผู้นำคนใหม่ที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งเป็นคำพูดที่เชื่อได้ว่าแฟนบอลปีศาจแดงได้อ่านได้ฟังกันแล้วยอมรู้สึกว่ามัน touch ใจและทำให้รู้สึกฮึกเหิมตามไปด้วยไม่ใช่น้อยความน่าสนใจจากเนื้อหาสัมภาษณ์ของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์นั้นมีเยอะมากๆนะครับไล่กันไปทีละส่วนจะพบว่าแทบไม่ต่างอะไรกับการฟังความรู้สึกของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนหนึ่งอย่างเช่นความเจ็บปวดเข้าขั้วหัวใจตลอดหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาที่กลายเป็นหนึ่งทศวรรษแห่งความว่างเปล่าทางความรู้สึกจากความล้มเหลวในทุกองคาพยพความเป็นไปของสโมสรที่ตนรักผมคิดว่ามันมากกว่าความเจ็บปวดมันคือความทุกข์ทรมานในฐานะของแฟนบอลยูไนเต็ด 10-11 ปีที่ผ่านมามันคือขั้นสุดของความน่าหงุดหงิดแต่เราก็ต้องเข้าใจว่ามันคือวัฏจักรของฟุตบอลทุกอย่างมันมีช่วงขาขึ้นแล้วก็ขาลงก็เหมือนช่วงก่อนการมาของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่หลายสิ่งหลายอย่างมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เมื่อถูกถามต่อว่าสิ่งนี้ใช่ไหมคือความท้าทายและเป็นแรงผลักดันกระตุ้นให้เขาอยากเข้ามาลงทุนกับสโมสรการพาทีมทีมนี้กลับสู่จุดสูงสุดของวงการฟุตบอลคือเป้าหมายที่พาให้เขามายืนในจุดที่ยืนอยู่ในวันนี้ใช่หรือไม่แน่นอนมันคือพื้นฐานที่สุดว่าคุณปรารถนาจะพาสโมสรขึ้นสู่จุดสูงสุดมันคือจุดที่คู่ควรกับสโมสรแห่งนี้สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็ต้องเล่นฟุตบอลที่เข้มแข็งที่สุดในโลกมันเป็นสิ่งที่สโมสรขาดหายไปเป็นเวลา 10-11 ปีแล้วคำตอบคือใช่นั่นคือเหตุผลที่ผมเข้ามาลงทุนอีกบางส่วนของการสัมภาษณ์เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ได้เปิดเผยว่าเขามองสโมสรอื่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลและอื่นๆว่าเป็นทั้งคู่แข่งที่ต้องห้ำหั่นและขณะเดียวกันก็ถือเป็นบทเรียนที่พวกเขาต้องศึกษาให้แตกฉานนักธุรกิจด้านเคมีภัณฑ์ชาวอังกฤษระบุเลยว่าสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการแก้ปัญหาจะไม่ใช่เหมือนการเปิดปิดสวิตช์ไฟในแง่ของการเปรียบเปยว่ามันทำให้ปัญหาหายไปในชั่วข้ามคืนไม่ได้เพราะถ้ารีบร้อนเร่งรัดข้ามขั้นตอนมากเกินไปนอกจากจะไม่แก้ปัญหาแล้วยังจะกลายเป็นการขมวดปมปัญหาให้ซับซ้อนมากเข้าไปอีกผมแบ่งปัญหาที่ต้องแก้ออกเป็น2 part นั่นคือระยะยาวและระยะสั้นระยะสั้นคือการทำงานให้สามารถเค้นศักยภาพของสโมสรนี้ออกมาให้ได้มากที่สุดก่อนส่วนระยะยาวคือการวางยุทธศาสตร์สโมสรที่มีเป้าหมายเป็นการ comeback สู่จุดที่ควรอยู่สำคัญมากในส่วนของเป้าหมายระยะยาวที่เราต้องบริหารจัดการมันอย่างถูกต้องและเข้าใจ ผมเข้าใจดีว่าฟุตบอลทุกวันนี้คาดหวังความสำเร็จระยะสั้นแต่วงการฟุตบอลบริบทของมันไม่เหมือนกันตัวอย่างเช่นเป๊ป กวาร์ดิโอลาของแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาก็ต้องใช้เวลามันต้องเริ่มจากการมีรากฐานมั่นคงแตกสาขาไปเป็นกิ่งก้านความสำเร็จนั่นหมายถึงเราต้องเริ่มจากการมีโครงสร้างองค์กรที่ชัดเจนและถูกต้องเสียก่อนขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์เน้นย้ำว่ามีความสำคัญในลำดับต้นๆของการทำงานองค์กรขนาดใหญ่เช่นกันนั่นคือสภาพแวดล้อมบรรยากาศในการทำงานที่ทุกภาคส่วนถูกขับเคลื่อนด้วย passion ความหลงใหลความกระหายและความทุ่มเทเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะนำไปสู่การแข่งขันภายในองค์กรที่เข้มแข็งและเข้มข้นโดยที่ไม่ใช่การทำงานที่แข่งขันกันจนหลงลืมบรรยากาศที่เป็นมิตรและอบอุ่นสิ่งเหล่านั้นมันไม่มีเลยในสโมสรแห่งนี้มาเป็นเวลา10 ปีดังนั้นผมจึงมีความเชื่ออย่างสุจริตใจว่าถ้าเราสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ถูกต้องบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแรงผลักดันความกระหายความทุ่มเทเพื่อความเข้มข้นในการแข่งขันกันแต่ก็ไม่ลืมรากฐานความเป็นมิตรภายในมันคือสิ่งสำคัญและถ้าเรานำ3ประการไปดำเนินการอย่างถูกต้องเหมาะสมผลการแข่งขันที่ถูกต้องเหมาะสมก็จะตามมาคุณดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้พวกเขามีการแข่งขันภายในองค์กรที่เข้มข้นมีโครงสร้างองค์กรที่สมเหตุสมผลขณะเดียวกันบรรยากาศความเป็นไปก็มีความเป็นมิตรมันมีอยู่แค่2สโมสรเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จไม่ห่างจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยเป็นมาก่อนนั่นเพราะพวกเขามีสิ่งที่ผมบอกไปและเป็นสิ่งที่ยูไนเต็ดของพวกเราขาดหายไปตลอดทศวรรษที่ผ่านมาในส่วนของการสัมภาษณ์จะมีสิ่งหนึ่งครับที่ผู้ตั้งคำถามได้ยิงถามใส่เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์หลังการสัมภาษณ์ดำเนินการไปสักระยะนั่นคือมีการจับสังเกตได้ว่าเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์มักจะพูดหลายสิ่งหลายอย่างแล้วไปพาดโยงถึงเพื่อนบ้านสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่บ่อยๆจนนำไปสู่คำถามว่าพูดถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้บ่อยขนาดนี้มันหมายถึงว่าเขากำลังมองแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่ถูกต้องในการทำงานซึ่งเขาพยายามจะนำเข้ามาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่หรือไม่คำตอบของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์เริ่มต้นที่เสียงหัวเราะและกล่าวว่าพิมพ์เขียวเลยเหรอเอาเป็นว่าเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรียนรู้จากเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญของเราได้เราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าพวกเขามีโครงสร้างองค์กรที่ทำงานอย่างมีเหตุมีผลองค์กรมีคนเก่งๆสุมรวมกันและบรรยากาศการทำงานก็เป็นไปด้วยดีเป็นบรรยากาศการทำงานที่ต่อยอดไปสู่การทำให้เกิดความเอาใจใส่และทุ่มเทในเนื้องานของบุคลากรผมเคารพในสิ่งที่พวกเขาสร้างแต่เช่นกันไม่ว่ายังไงพวกเขาก็คือศัตรูต่อเนื่องที่เรื่องข้อกล่าวหา115 ข้อที่เป็นชนักปักหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในเวลานี้มันทำให้เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ต้องการเห็นเพื่อนบ้านทีมนี้ถูกลงโทษหรือไม่นั้นเอาตรงๆผมก็ไม่อยากให้พวกเขาโดนลงโทษผมไม่รู้ไม่ทราบเรื่องที่พวกเขาเผชิญอยู่หรอกแต่ผมปรารถนาอยากจัดการพวกเขาโดยการแข่งขันในสนามมากกว่าจะเห็นนะครับว่าเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ไม่ได้อาจที่จะแสดงตัวว่าเขาพร้อมเรียนรู้สิ่งดีๆจากทีมคู่แข่งแต่ขณะเดียวกันเขาก็พยายามนำเสนอการทำงานในรูปแบบที่เก่าแต่เก๋านั่นคือการทำงานแบบแก้ปัญหาทีละขั้นตอนให้ถูกต้องที่สุดเพราะเชื่อว่าต้นไม้ที่แข็งแรงเริ่มต้นจากรากที่มั่นคงไม่ต่างอะไรกับคนที่จะดีหรือร้ายเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นคือคำว่าสถาบันครอบครัวขณะที่อีกคำถามไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงไม่น้อยก็คืออนาคตของเอริกเทนฮากว่าทิศทางต่อจากนี้จะเป็นแบบไหนและทางเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ได้มีการติดตามพิจารณาประเมินเนื้องานมาตลอดหรือไม่ ตรงนี้เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์เลือกจะตอบโดยบอกว่าไม่ขอออกความเห็นอะไรมากเนื่องจากรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องเหมาะสมที่จะทำ 11 ปีที่ผ่านมามีโค้ชมากมายเข้ามาแล้วพวกเขาก็ไม่ได้มีใครประสบความสำเร็จในระยะยาวเลยนั่นหมายถึงบางครั้งคุณจะไปว่าโค้ชเหล่านั้นตรงๆก็ไม่ได้สิ่งที่ผมรู้สึกและพอจะสรุปมันได้ก็คือบรรยากาศแวดล้อมการทำงานมันไม่ถูกต้องซึ่งเอริกเทนฮากเองก็อยู่ในบรรยากาศแวดล้อมแบบนั้นที่ผมจะสื่อคือโครงสร้างองค์กรและบุคลากรที่อยู่ในโครงสร้างบรรยากาศแวดล้อมการทำงานคือสิ่งที่เราต้องเริ่มแก้ไขผมจึงไม่ได้โฟกัสที่คนเป็นโค้ชผมมุ่งสมาธิไปที่การจัดการสิ่งต่างๆให้ถูกต้องเสียก่อนอีกอย่างผมก็ไม่ได้คิดจะไปตัดสินในส่วนฟุตบอลนั้นด้วยเพราะผมไม่ใช่คนทำงานที่มีความรู้ในแขนงนั้นมากขณะเดียวกันในข่าวดีเรื่องการเข้ามาของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์เอริกเทนฮากและแฟนบอลปีศาจแดงเองก็พบข่าวร้ายเรื่องการสูญเสียนักเตะตัวหลักในแผนกเกมรับไปอีกหนึ่งคนนั่นก็คือลุคชอซึ่งตามรายงานของเดลิติกเผยว่าเจ้าตัวบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงและมีแนวโน้มสูงมากที่จะต้องพักนานถึง 12 สัปดาห์ซึ่งก็คือราว 3 เดือนนั่นแหละครับถ้าพูดกันให้เห็นภาพชัดกว่านั้นก็คือสุ่มเสี่ยงที่การบาดเจ็บครั้งนี้มีความหมายว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ได้ใช้งานลุคชออีกแล้วในฤดูกาลปัจจุบันนี้เพราะเงื่อนไขเวลา 3 เดือนนับจากวันนี้ไปมันก็จะไปสิ้นสุดที่เดือนพฤษภาคมที่เป็นเดือนสุดท้ายของซีซั่นแม้ทางสโมสรจะเลือกใช้คำว่าต้องรอการประเมินความรุนแรงขั้นสุดท้ายของอาการอีกทีแต่งานนี้หลายฝ่ายก็มองตรงกันแล้วว่าลุคชอคงปิดเทอมไปก่อนเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนนะครับว่านี่คือการสูญเสียนักเตะที่ส่งผลกระทบกับเอริกเทนฮาก 100% เพราะกุนซือชาวดัตช์ชัดเจนมาตลอดว่าฟุตบอลในแนวทางของเขาจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีผู้เล่นถนัดเท้าซ้ายเป็นธรรมชาติในการตั้งเกมจากแดนหลังขึ้นไปแต่การสูญเสียลุคชอไปเพราะการบาดเจ็บนั้นทำให้ปัจจุบันแผนกเกมรับไม่เหลือผู้เล่นถนัดเท้าซ้ายโดยธรรมชาติเลยแม้แต่คนเดียวเพราะก่อนหน้านี้ลิซานโดมาร์ติเนสก็บาดเจ็บไปแล้วเช่นกันกับไทเรลมาลาเซียก็ยังไม่มีแนวโน้มจะหายกลับมาในเร็ววันอย่างที่บอกว่านี่คือผลกระทบใหญ่หลวงต่อทิศทางของทีมนับจากนี้จนจบซีซั่นเนื่องจากมีหลักฐานมาแล้วในช่วงต้นซีซั่นว่าพ่อทีมของเอริกเทนฮากขาดผู้เล่นแนวรับอย่างชอและมาร์ติเนสไปพร้อมกันมันส่งผลถึงกระบวนการทำงานในสนามที่ทีมทั้งทีมต้องเปลี่ยนแนวทางการขึ้นเกมเพราะขาดมิติบอลจากผู้เล่นทั้งสองคนนั้นไปและเมื่อสถานการณ์เดียวกันวนมาเกิดขึ้นในท้ายซีซั่นที่การแข่งขันกำลังเข้มข้นอยู่ในตอนนี้อาจชี้เป็นชี้ตายได้เลยว่าบทสรุปของฤดูกาลสำหรับเทนฮากและลูกทีมจะออกมาเป็นแบบไหนต่อที่อัปเดตเรื่องอนาคตทีมชาติของคอบบี้ไมนูที่ยังลุ้นกันอยู่ว่าแกเรธ เซาเกตจะตัดสินใจเรียกเขามาติดทีมในช่วงโปรแกรมทีมชาติเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้เลยหรือไม่ล่าสุดอ้างอิงจากบทความข่าวของซีเวนเลลสันในแมนเชสเตอร์นิวระบุว่าเบื้องต้นเวลานี้ตัวคอบบี้ไมนูเองก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจและโฟกัสเดียวของเขาคือการเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ดีที่สุดก่อนส่วนเรื่องทีมชาตินั้นยังเป็นปริศนาเพราะแม้จะเคยติดทีมชาติอังกฤษรุ่นเล็กและระดับอายุมาบ้างอีกทั้งยังลืมตาดูโลกในเมืองสต็อกพอร์ตประเทศอังกฤษก็จริงทว่าเนื้อหาที่แมนเชสเตอร์นิวระบุไว้ก็คือตัวคอบบี้ไมนูเองก็มีสายเลือดกาน่าและตัวเขาก็มีความภูมิใจในสายเลือดดังกล่าวนั้นที่ส่งผ่านมาจากพ่อกับแม่ของเขาพร้อมให้ข้อมูลด้วยว่าไมนูมีโอกาสเดินทางกลับไปที่ประเทศกาน่าอยู่เป็นประจำสะท้อนชัดเจนว่าเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าสายเลือดของเขามีความเป็นกาน่าในตัวนั่นจึงเป็นที่มาว่าไมนูจึงยังชั่งน้ำหนักทางเลือกในการรับใช้ทีมชาติอยู่ว่าจะเล่นให้ประเทศที่ลืมตาดูโลกหรือประเทศต้นทางของสายเลือดครอบครัวกันแน่